การออกแบบโค้งก้นหอย Spiral Curve ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเนี่ย ผมต้องขออภัย อย่างแรงเลยนะครับ คือก่อนจะออกแบบเนี่ย ผมลืมไปว่าจะต้องเซต criteria ในที่สูตรที่ใช้ในการออกแบบก่อน ซึ่งถ้าไม่เซตนะครับโปรแกรมก็จะเซตไว้ให้ วิธีนี้นะครับคือ length of spiral เนี่ยเท่ากับ length of superelevation runoff นะครับ ซึ่ง วิธีนี้เนี่ย ใช้ตามกรมทางนะครับ ใช้ตามจะตามกรมทาง ถ้าลืมเซตมันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะโปรแกรมมันเซตไว้แล้ว แต่ผมควรจะกล่าวไว้ก่อน นะครับ หรือบางคนจะใช้ อันนี้นะครับ length of spiral เท่ากับ transition length นะครับ ตอนนี้บางคนสงสัยว่า ILF เนี่ยหรือ length of spiral super elevation runoff เนี่ยคืออะไร ก็คลิกที่ question mark ก็ได้นะครับ โปรแกรมก็จะอธิบายในนี้นะครับ ผมคงไม่กล่าวนะครับ เพราะมันเป็นเทคนิคมากไปหน่อยอันนี้ ก็เอาเป็นว่า ถ้าใครต้องการ จะใช้วิธีนะครับของกรมทางก็เลือกตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้พอเราอันนี้นะครับ คราวที่แล้วเราได้ออกแบบเสร็จหมดแล้วนะครับ ออกแบบ Spiral Curve เสร็จหมดแล้ว นะครับ ที่จะกล่าวต่อวันนี้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องทีเดียว ก็มาดูตัวนี้นะครับ Print File นะครับ อันนี้ก็ จะส่งรายการคำนวณของ Spiral เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ออกไปที่ Excel ก็ง่ายๆนะครับ เคยทำให้ดูในเรื่องของ การวางแนวแปลนมาทีแล้วนะครับ ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ ถ้าต้องการที่ จะพิมพ์ Spiral Curve Data นะครับ คือพิมพ์มาข้อมูลของโค้งก้นหอยก็เรียกตัวนี้ แต่ถ้าเลือกตัวนี้ก็ จะพิมพ์ นี่นะครับ รายละเอียดของ Cross Fall Profile นะครับ เราก็เลือกตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ลองดู รายละเอียดของ Spiral Curve ทั้งหมดนะครับ เพื่อไปทำรายการคำนวณก็โอเคนะครับ พอดีเมื่อกี้มันบอกพบไฟล์เดิม ก็ผมลองมาทีแล้ว ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเรียก Spiral Data นี่นะครับ Spiral Data Print File ก็เปิด Excel แล้วก็ เหมือนเดิมครับ ไปเรียก อันนี้พอดีมันผมใช้ sample 12 เลือกทั้งหมด แล้วก็ Spiral Data นี้นะครับ เปิด ผมอยากจะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างเท่านั้นแหละ อันนี้ก็ถัดไปนะครับ ถัดไป ก็เสร็จสิ้นนะครับ คราวนี้ผมจะ adjust มันเยอะนะครับ เต็มไปหมดเลย ครบทุกอย่าง ก็ไป adjust ตรงรูปแบบ adjust ความกว้างคอลัมน์แบบอัตโนมัตินะครับ ปรับความกว้างอัตโนมัติ มันก็ ปรับความกว้างให้ สอดคล้องกับข้อมูลนะครับ ก็เยอะแยะไปหมด มีทุกอย่างนะครับ ก็โอเคแหละนะครับ เต็มไปหมดเลยเนี่ย ต้องแบ่งพิมพ์ออกเป็นสองส่วนเลยนะครับ เพราะมันกว้าง นะครับ ทางด้านกว้างมันเยอะ ศัพท์บางอย่างนี่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็คงจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของ Spiral Curve ว่าอะไรเป็นอะไร พารามิเตอร์อะไรเรียกอะไรนะครับ ผมคงไม่กล่าวถึง อันนี้ผมกล่าวถึงวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลานาน ต่อไป Print File ของ Super Elevation ของ SE Diagram ก็คือตัวเนี้ย Cross Flow Profile เนี่ยก็เคยทำในเรื่องของการออกแบบ Super Elevation เหมือนกันนะครับ ก็จะได้แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ ถูกปรับหลังจากใส่ Spiral เข้าไปแล้ว คราวนี้เนี่ย ตัวพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยเราสามารถดูได้ พารามิเตอร์ของ Spiral เนี่ยมันเยอะมากทีเดียว นะครับ เราสามารถดูได้ เดี๋ยวก่อนนี่นะครับ อยู่ในคลิกเมาส์ปุ่มขวา ก็จะมี detail ของมันนี่นะครับ อันนี้ ลองขยายดูนะครับ ก็จะมีค่า p ค่า k ค่าอะไร ซึ่งพวกนี้เป็นพารามิเตอร์ นะครับ เป็นพารามิเตอร์ของ Spiral Curve นะครับ แล้วก็มีสูตรบอกให้เสร็จว่าหา coordinate ของ Spiral ทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นวิชาการไปหน่อย คราวนี้ ถ้าอยากจะดูกราฟิกก็ได้นะครับ ก็คือนี่นะครับก็เป็นกราฟิกของมัน นะครับ ว่าค่า K คืออะไร นะครับ ก็จะมี detail ของมัน TS คืออะไรนะครับ อย่างนี้นะครับ พอไปนานๆผมก็ชักจะลืมๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเปิดมาผมก็ ชักจะ อธิบายได้นะครับก็อันนี้ก็ transition ของมัน อันนี้ก็ long tangent ผมก็พูดไปตามรูปอะครับ พูดไปตามรูป อันนี้ก็ปิด detail นะครับ ซึ่งไอ้พวกพารามิเตอร์อะไรต่างๆนี่นะครับ ค่าอะไรต่อมีอะไรของแต่ละโค้งเนี่ยก็อยู่ใน Excel นี้หมดแล้วนะครับ อยู่ใน Excel นี้หมดแล้ว ก็เอาไปลง report นะครับ ต่อไปผมก็จะ พิมพ์นะครับ Cross Flow Profile เนี่ยส่งให้แก AutoCAD นะครับ ลองยืดดูหน่อยนะครับ ยืดให้มันดูดีหน่อย อันนี้ก็ยืดทางด้าน vertical นะครับ อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วผมก็ตัวนี้นะครับ ทำเป็น drawing ให้ AutoCAD นะครับ ถ้าใครต้องการเอาไป ดูในนี้มันเล็กเกินไปนะครับ เราก็เอาชื่ออะไรล่ะ อันนี้มันก็บอกนะครับว่าจะใช้สเกลเท่าไหร่ คือหมายถึงว่าอันนี้เซตไว้สเกลตัวนี้มันไม่มีหน่วยแล้วครับ อันนี้ก็ตั้งมาตรฐานไว้ว่า 30 ถ้าเอา 40 เนี่ยภาพก็จะสูงโยงขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ถ้าเราต้องการภาพใน AutoCAD สูงโยงขึ้นไปนะครับ มันก็อย่างเงี้ยนะครับ สูงอย่างแบบนี้ลงเนี่ย เราก็ใช้ตัวเลขมากขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้ก็เซตไว้ 30 มาตรฐาน เดี๋ยวมันก็จะตั้งชื่อว่า ตัวนี้ครับ SE diagram ที่มี spiral นะครับ โอเค ก็เสร็จแล้ว เราก็ไปเปิด AutoCAD นะครับ ก็ Unit ก่อนนะครับ Unit เติม S อ๋อไม่มี S คีย์บอร์ดมันพิมพ์ไม่ค่อยติด Unitless โอเค นะครับ SCR แล้วเราก็เรียก อยู่ใน sample 12 นะครับ พอดีผมเอาตัวอย่าง sample 12 ซึ่งมีข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยมายกตัวอย่าง เพราะว่าเรื่องข้อมูลเวลาป้อนมันเยอะนะครับ ถ้าไม่เอาตัวอย่างที่สำเร็จมาเนี่ยก็จะเสียเวลาในการพูดเยอะ นะครับ ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลใหม่ อันนี้ก็อยู่ใน Sample 12 ก็นี่นะครับ with spiral เนี่ยนะครับ Super Diagram with spiral ก็เปิดนะครับ โค้งมันมีมากนะครับ ก็เสียเวลาหน่อย ก็เสร็จแล้ว ต้องซูมดู นะครับก็ ละเอียดละเอียดยิบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น typical section นะครับ ที่อธิบายว่า อะไรเรียก half cowl อะไรยังไงนะครับ แล้วตัวย่อย่อมาจากอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ cross floor profile นะครับ ก็โอเค ก็เรียกว่า ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ ต่อไป เดี๋ยวคงไล่ดูช้าๆนะครับ อยากดู contour ก็ได้นะครับ ถ้าดู contour ถ้าพอเรียก contour มาแล้วเนี่ยไอ้ที่เรา หมุนภาพนี่ก็ จะไม่ได้นะครับ มันก็จะหมุนไม่ได้เพราะ contour เส้นมันเยอะหมุนแล้วมันทำงานไม่ทันนะครับ ก็มี contour เราก็ปิด contour ไป เวลาดีไซน์เราก็ไม่ต้องดู contour ก็ได้ทำให้เราสามารถหมุนภาพได้ ถ้าเราหมุนภาพตอนที่มี contour เนี่ย contour ก็จะไม่เห็นจะหลุดออกนอกจอไปนะครับ อันนี้ beginning ดันมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย หมุนผิดทางแล้วก็หมุนกลับ ส่วนตัวนี้นะครับ station equation อันนี้ก็ผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับว่าไม่ต้องใช้นะครับ คือโปรแกรมเนี่ยสามารถพิมพ์ drawing ชุดนี้นะครับ พิมพ์ drawing ชุดนี้เนี่ย ออกไปให้ AutoCAD ได้นะครับ ออกไปให้ AutoCAD ได้ พอเป็น AutoCAD แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปใส่ equation ใน AutoCAD เฉพาะแผ่นที่ต้องมีการใส่ก็จะแผ่น ถ้ามี equation หลายแห่งมันก็อาจจะอยู่หลายแผ่นนะครับ ถ้ามีแห่งเดียวก็อยู่แผ่นเดียว ก็ไปใส่ในนั้นนะครับ ก็ การใส่ใน AutoCAD นี่ก็เท่ากับ เหมือน manual นะครับ เพียงแต่ว่าเรา manual ด้วยมือ แต่ว่าอยู่ในคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแปลนพวกนี้ ส่งให้ AutoCAD ได้นะครับ ซึ่งผม มันจะส่ง ได้ในรายการหลังๆนะครับ หลังที่มีการ ใส่ข้อมูลป้อนข้อมูลออกแบบข้อมูลอย่างอื่นครบถ้วนแล้ว ก็สร้างเป็นแปลนที่สมบูรณ์ แล้วก็ส่งออก AutoCAD นะครับ ซึ่งจะอยู่ในรายการนี้นะครับ เดี๋ยว อยู่ใน โอ้เดี๋ยวก่อนต้องปิด โอเค เอาเป็นว่าอยู่ในตอนหลังๆก็แล้วกันนะครับ คราวนี้มีอีกอันหนึ่ง ที่สำคัญนะครับ ก็คือ Net นะครับ Net NGL Section หรือ Net NGL Profile นะครับ อันนี้ก็คือ การสร้างรูปตัด ดินเดิมหรือถนนเดิมตามแนวออกแบบ สำหรับแปลนที่มี Spiral นะครับ ผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับว่าการสร้างรูปตัดที่ตั้งฉากกับแนวออกแบบเนี่ย เมื่อก่อนนี้ เราทำในรายการที่ยังไม่มี Spiral นะครับ แต่ถ้างานของเรามี Spiral เราต้องมาทำในรายการนี้นะครับ เพราะว่า stay มันคนละอย่างกัน ระยะทางความสั้นความยาวของแนวออกแบบเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ โอเค ก่อนที่จะกล่าวถึงตัวนี้ผมกล่าวถึงลืมกล่าวถึงตัวอีกตัวหนึ่ง หลังจากที่ เนี่ยนะครับ พอเรา save ออกแบบเสร็จเรา save as project name นี่นะครับ save as project name เนี่ย คราวนี้ถ้าบางคน นึกย้อนนึกถึงตอนสมัยที่เรา โอเค เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน เนี่ยนะครับ เวลาสร้าง drawing ให้แนวแปลนเนี่ย พอตอนหลังเราจะมาสร้างในนี้นะครับ เรียกว่า final drawing นะครับ เราก็จะสร้างแนวแปลนที่มี spiral ได้ในนั้นนี้ คราวนี้ ผมกำลังจะพูดถึงให้เรา ย้อนนึกถึง template set ตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี้ยเราป้อน template set ตัวนี้นะครับ template set ตัวนี้ ก็เรียกว่าใส่ stay นู่น stay นี่ลงไป แต่พอตอนหลังเนี่ยนะครับ พอเราใส่ spiral ไปเนี่ยมันทำให้ stay พวกนี้ ผิดเพี้ยนไปนะครับ เราไม่ต้องแก้นะครับ พอ save ใน spiral โปรแกรมจะเอา stay fitting ต่างๆเนี่ยมาแก้ให้โดยอัตโนมัติแล้วก็ save ใหม่นะครับ แต่ save ใหม่เนี่ยเขาจะตั้งชื่อ ว่า template TP set ที่มี spiral ตัวนี้นะครับ TP set ที่มี spiral ก็คือตัวนี้ นะครับทำให้อัตโนมัติ นะครับ ก็รู้ไว้ด้วยว่าเราจะได้ template set อีกตัวหนึ่งขึ้นมา เพราะว่า spiral เนี่ยมัน disturb นะครับทำให้ fitting stay เราเพี้ยนไป แล้วเราก็ไม่ต้องไปแก้มันนะครับ โปรแกรมมันทำให้เราเสร็จแล้ว คราวนี้ต่อไปเรามาดู spiral เข้าไปใหม่ตะกี้ยังกล่าวค้างถึง การสร้าง รูปตัด NGL ใช่ไหมครับ เราก็คลิก เปิดเข้าไป ขั้นแรกเราก็มานี้นะครับ เราจะสร้าง รูปตัด NGL section นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะต้อง ตั้งระยะห่างของรูปตัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตั้งไว้ สำหรับ vertical curve ตั้งไว้ 12.5 นะครับ หมายถึงว่าคือพอดี ในตัวอย่างอันนี้เนี่ยเขาขีดเกจเสร็จแล้วเลยตั้งได้นะครับ ถ้าเราใครยังไม่ขีดเกจก็ยังตั้งไม่ได้ ก็คืออันนี้ก็ section ในแนว tangent เนี่ยหรือแนวเส้นตรงเนี่ย ตัดห่าง 25 ในแนวโค้ง horizontal curve ก็ 25 แต่ vertical curve ใช้ 12.5 นะครับ เสร็จแล้ว template set นี่นะครับ เรียกตำแหน่งของ template เข้ามา คราวนี้ template เข้ามาเนี่ยก็ต้องโหลดตัวที่มี spiral นี้ด้วยนะครับ เพราะเป็นตัวใหม่ นะครับ เข้ามา แล้วเราก็send ส่งข้อมูลในนี้เข้ามาในนี้ นะครับ เข้ามาในนี้ก็พร้อมที่จะ generate section ตาม stay มาตรฐานห่าง 25 และ 12.5 และก็ได้ section พิเศษตัวนี้ด้วย เรียกว่า additional section นะครับ คราวนี้เราก็ save and quit นะครับ ตอนนี้เราก็เอามาลองดูตัวนี้ เอาดูรูปเล่นๆก่อนนะครับ อันนี้คลิก Dynamic อันนี้ก็เรียกว่าดูเล่นๆ ดูเล่นๆนะครับ คือตัดเล่นๆ ตามแนวที่มี spiral โอเค stop นะครับ คราวนี้ เราจะสร้างจริงแล้วนะครับ generate ออกมาเป็นไฟล์นะครับ มันก็ถามว่า generate section generate section หรือ generate profile ถ้า 1 ก็ section เราก็เอา 1 ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็มา 2 คือเอา generate 2 อย่างเลย NGL profile เนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาไปขีดเกจ นะครับ ก็โอเค โอเคนะครับ ก็ตั้งชื่อให้เนี่ยครับ ตั้งชื่อก็ตั้งชื่อเป็นโปรเจกต์เลยนะครับ บอกพบไฟล์เดิมเมื่อกี้ลองสร้างแล้ว ก็สร้างทับนะครับ อันนี้ก็ progress พอเราสร้าง NGL section เสร็จเนี่ยนะครับ เราก็ ไปเข้ารายการ NGL เพื่อให้มันสแกนดูซิว่ามี stay ซ้ำอะไรอย่างนั้นนะครับ เหมือนกันทำวิธีเหมือนกันนะครับ อันนี้รอดู พอเสร็จปุ๊บเนี่ยได้ NGL section เสร็จต่อไปเราก็มา generate NGL profile ตามแนวออกแบบนะครับ เพื่อแล้วก็ตั้งชื่อเป็น project name เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปเอาไว้ว่าตอนขีดเกจมันก็จะไปเข้าในรายการขีดเกจให้อัตโนมัติ อันนี้เนี่ยเราก็ดูไปทั้งสายเลยนะครับ สายนี้ก็อีกไม่นานละ ถ้า generate NGL section เนี่ยไม่ช้า แต่ถ้าเป็น NGL profile เนี่ยจะช้า เพราะว่ามันจะ generate ทุกๆจุดหักบนแนวโปรไฟล์เลย ซึ่งมันเยอะมากนะครับ ก็ช้ามาก ก็โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย โอ้มันบอกชื่ออะไรเอาไม่เป็นไรจำได้ เดี๋ยวไปงมเอาเราก็ไปเปิดในรายการ NGL นี่นะครับ แล้วเรียกมันมาดูนะครับ ก็ชื่อตัวนี้ครับ มันเป็น Project Name โอเค ตัวนี้ก็ได้จาก NGL ล่าสุด ซึ่งตั้งฉากกับแนวออกแบบที่มี Spiral แล้วนะครับ แล้วเราก็เป็นไงครับทำอย่างเก่าคือสแกน อันนี้สแกน stay ที่ซ้ำกัน ถ้ามันเจอมันจะลบออกนะครับ ลบตัวซ้ำออก ปรากฏว่าไม่เจอ อะไรเนี่ย ไม่พบนะครับ มันไม่พบ ถ้าพบมันก็ลบให้อัตโนมัติ คราวนี้ก็สแกน XY นะครับ XY ว่ามี XY ที่มันแบบเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาไหม ก็โอเค ก็ไม่พบอีกนะครับ ถ้าไม่พบอย่างนี้เราก็เซฟเลยใช่ไหมครับ เพื่อให้ stay เนี่ยอาจจะมีการไม่เรียงลำดับ แต่พอเข้ามาอยู่ในรายการนี้เนี่ยมันเรียงลำดับให้อัตโนมัติแล้วไม่งั้นเราเซฟนะครับ เพื่อให้ได้ stay ที่เรียงตามลำดับให้ด้วยคือ sort ด้วย Save as project name โอเค ก็เสร็จ อันนี้เราก็ต่อไปเราก็ไปเข้ารายการอย่างเก่า Spiral อย่างเก่าเพื่อสร้าง NGL profile นะครับ เราก็มาที่รายการ net NGL นี่ แล้วเราก็สั่ง gen เลย แล้วเราก็เลือก option 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้มันก็เยอะหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม pause เอาไว้เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 3 นาทีนะครับ เครื่องนี้ของผมเป็นเครื่อง Core i5 นะครับ ถ้าใครอยากให้เร็วกว่านี้ก็ต้องใช้เครื่องที่แรงกว่านี้ คราวนี้มันก็บอกว่านะครับได้ไฟล์นี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นไฟล์ที่โปรแกรมตั้งชื่อให้นะครับอัตโนมัติ ซึ่ง <coughs> เวลาไปขีดเกรดไฟล์ตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในรายการขีดเกรดให้อัตโนมัตินะครับ โอเค คราวนี้ก็ถามว่าจะสร้างแปลนออก AutoCAD ไหม ถ้าสร้างเราก็มันก็ถามว่าเอาสเกลเท่าไหร่ ถ้าไม่สร้างก็ cancel โอเค ผมเลยลองสร้างดูนะครับ ใช้สเกลเอา5ละก็คืออย่าให้ภาพมันโย่งนัก ถ้างานภูเขาก็สูงชันก็ใช้ 5 ถ้างานไม่สูงชันก็ใช้ 10 นะครับ ก็โอเค อันนี้สูงชันใช้ 5 โอเค เสร็จนะครับ ก็ชื่ออะไรล่ะ Net NGL Profile นะครับ ก็ลองเปิดดู AutoCAD ดูนะ อันนี้เราก็ new ครับ แล้วก็ SCR ใช่ไหมครับ แล้วเรียก Net NGL Profile ตัวนี้เลยนะครับ Net NGL Profile ที่มี Spiral นี่นะครับ ตามวันเวลานี้ โอเค เมื่อกี้มี Net NGL Profile 2 ตัวคือตัวหนึ่งที่ไม่มี Spiral ตัวขณะนี้เป็นตัวที่มี Spiral นะครับอันนี้ก็เยอะหน่อย อันนี้ลองซูม นี่ครับ ก็เป็นโปรไฟล์นะครับ ของ NGL นะครับ ทุกๆจุดหัก ต่อไปก็ อันนี้ถ้าใครอยากจะขีดเกรดก็เอาอันนี้ไปขีดปริ้นออกมาแล้วไปขีดแต่เดี๋ยวเราจะไม่ขีดในนี้นะครับ เราจะขีดในโปรแกรมนะครับ ต่อไป มีอะไรอีก Active Template ก็คือจะดูซิว่าเนี่ย stay ขณะนี้ใช้ template อะไรนะครับ ก็ไม่ค่อยสำคัญ Contour Line Detail Font Size Font size ก็ไม่สำคัญนะ font size ของ Picture Grid Net Note Text ยังไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้มี Help เนี่ย ถ้ากด Help เนี่ย มันก็ อันนี้ก็เป็น Help ที่อยู่ในคู่มือนะครับ แต่ตัวนี้คัดลอกมา แต่ดูตัวเล็กๆนะครับ เราก็ให้ไปดูในคู่มือดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย นอกจากจะตัวเล็กดูยากแล้วเนี่ย มันยังไม่ค่อยทันสมัย เพราะว่า Help เนี่ยนะครับ มันมีมากนะครับ มันเยอะมากเลยนะครับ มีต้อง300 กว่าหน้านะครับ คราวนี้เวลาอัปเกรดโปรแกรมเนี่ย ปุ๊บเนี่ย โอ้โห พอไปแก้ Help ก็แก้ไม่ไหวนะครับ เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ แต่พอดูได้นะครับ แนะนำให้ไปดูในคู่มือนะครับสำหรับ Help อันนั้นก็เวลาอัปเกรดทีก็แก้ทีก็จะทันสมัย ต่อไปในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วน ไอ้พวกรายการต่างๆนี่ก็ Attend Form อะไรพวกนี้นะครับ อยู่ในนี้ จริงๆก็ได้จาก Automatic หมด ถ้าใครอยากจะแก้นะครับ อยากจะแก้ก็ซึ่งไม่แนะนำให้แก้นะครับ เพราะมันแก้วุ่นวาย แต่ถ้าต้องการจะแก้จริงๆ ต้องให้เช็คเอาตัวนี้ออก แล้วถึงจะแก้ได้ แต่ถ้าเราเช็คตัวนี้ว่ามันจะเป็น auto มันจะไม่ยอมให้แก้นะครับ อย่างอื่นก็ ไม่ค่อยมีความสำคัญอะไร มันก็เป็นเรื่องของศัพท์เทคนิคนะครับ ถ้าจะใช้โปรแกรมจริงๆ ถ้า เรารู้ทฤษฎีมันก็อ่านพวกนี้ก็พอเข้าใจ นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยอยากจะพูดถึงพวกนี้ เพราะว่าผมกำลังพูดถึงวิธีใช้โปรแกรม ถ้าไปกล่าวพวกนี้นะครับ มันเป็นวิชาการมากเนี่ย ต้องอธิบายกันใช้เวลาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยไม่ต้องคุยกันเรื่องการใช้โปรแกรมไม่ต้องพูดเลยมาพูดเทคนิคหมดนะครับ ก็เหมือนกับสอนหนังสือในโรงเรียนไป นะครับ เลยอันนี้ก็ให้ไปดูในตำราเองนะครับ เดี๋ยวอย่างอื่น อย่างอันนี้นะครับ พอผมเลื่อนเมาส์ไปเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น coordinate ของ pointer นะครับ ของเมาส์ pointer ของเมาส์ที่เราเลื่อนไป ก็ อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรนะครับ โอเค ก็คงจบแค่นี้นะครับ